รักจังเลย ลูกสาวห้ามเลี้ยงสัตว์นะ พ่อแพ้แมว รู้หรือเปล่าเนี่ย ฮัชชี่อืม ไม่นะ ให้หนูเลี้ยงเถอะนะคะ นะ หนูอยากเลี้ยงแมวอะ นี่มันไม่ยุติธรรม พ่อไม่เคยเข้าใจฉันเลย ไม่เคยไปเยี่ยมที่โรงเรียนด้วยซ้ำ พ่อใจร้าย หนูโมโหแล้วนะ ฮะเป็นเช้าที่สดใสจังเลย ได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว แม่จ๋า เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย โอ้ไม่นะ ฉันสลับร่างกับพ่อ นี่มันคือหายนะชัดๆ พ่อ มาลองสลับร่างกลับกันดีไหมอะ เร็วเข้าสิลูกสาว มันไม่ได้ผลเนอะ แล้วถ้าหมุนไปเรื่อยๆล่ะ ไม่ได้ผลอะไรเลย โอ๊ย คิดอะไรออกไหมคะอ๋อ วอหนึ่งเรียกวอสอง
Hello.
ฟังอยู่ เออ ลืมไปเลย พูดแล้วเข้า มีการปล้นเกิดขึ้นที่นี่ ทำยังไงดี พ่อ ลูกต้องไปทำงานแทนพ่อนะ แต่งตัวซะ ตั้งสตินะลูกทำได้ไม่ต้องห่วง เอาล่ะ ไปช่วยผู้คนซะ ระหว่างนี้พ่อจะพักผ่อน โอ้ นี่มันสุดยอดไปเลย เจ๋ง มาดูทีวีกันดีกว่าโฮ้นี่มันสุดยอดไปเลยอะ ลูกสาว ได้เวลาต้องไปโรงเรียนแล้วนะ ฉันลืมเรื่องนี้ไปสนิท ใช่แล้วสุดท้ายฉันมาลงเอยที่โรงเรียน ไงว่าไงพวก ไงยายเฉิมสนุกจังเลย นายเรียกใครว่าเฉิมนะ นายก็ด้วย ฉันไม่ยอมให้ใครมาแกล้งหรอก ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะยอมแล้ว เฮ้ย อย่าให้ฉันเห็นอีกนะ เยี่ยมมาก มีช็อกโกแลตด้วยฉันจะเก็บไว้เอง ต้องขับรถยังไงฉันขับรถไม่เป็นเลย ก็ได้หรือว่าต้องกดตรงนี้ หรือตรงนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยังไงดี หรือว่าให้เป็นปุ่มนี้ แม่จ๋าอยู่ที่ปัดน้ำฝนยังไงอะเออ เอาไม่นะฉันเพิ่งเปิดเสียงไซเรน เออ หยุดนะโอ้ย ดูเหมือนฉันเพิ่งทำรถพ่อพังอะ ทำยังไงดี โอ้ใช่แล้ว ขี่จักรยานฉันไปดีกว่า แบบนี้ก็ยังชั่ว วันนี้มีวิชาพละเหรอ โอ้ย พอกันที ได้เวลาแสดงความสามารถของฉันแล้วพูดให้ถูกก็คือของลูกสาวฉันน่ะ ไปกันเลย โอ้ย อะไรกันเนี่ย กุญแจมือมาจากไหนอะ ช่วยด้วย เยี่ยมที่ช็อตไฟฟ้าไม่เคยทำให้ผิดหวัง มีคนแซงฉันอยู่อืมทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมประจำที่ได้ อย่าขยับ อยู่เฉยๆ ใจเย็นๆ เอาล่ะทีนี้ฉันชนะแน่แค่วิ่งเข้าเส้นชัย เย้ฉันชนะแล้วขอบคุณนะทุกคน เออคนต่อไป มองหน้าหาเรื่องเหรอ เออยิ้มนะ แบบนี้แหละอีกนิดนึง แต่ว่ารูปออกมาไม่ดีเท่าไหร่เลยอะ ใช่แล้วฉันมีไอเดีย รอสักครู่ เราต้องเปลี่ยนรูปลักษณ์ของนายด่วน เพิ่มธงด้วยตอนนี้นายดูเก๋และก็ปังมาก อ๋อดีขึ้นเยอะเลยขอ feeling จัดเต็ม แบบนี้แหละ เยี่ยมมาก เลิศเวอร์ ออกมาได้ปังสุดๆยินดีด้วย ขอบคุณครับจ๋า ฉันนี่ทำงานได้เก่งจัง ห้ามวิ่งนะ เออขอโทษค่ะ ฮะไม่มีใครเห็นฉันแล้ว ได้เวลาแอบเข้าห้องของคุณครู เยี่ยมมาก เอาล่ะมาดูเกรดของลูกสาวฉันดีกว่า ไม่อยากจะเชื่อเลย สอบตกงั้นเหรอ ได้ยังไงกัน แบบนี้ไม่ได้การแล้ว ฉันต้องแก้ไขเรื่องนี้ แค่ต้องแฮ็กข้อมูลนิดหน่อย ฮะ ดีขึ้นเยอะเลย เรียบร้อย เก่งมากลูกฉัน แล้วลูกต้องขอบคุณฉัน ฉันทำให้เธอเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดในโรงเรียน และมีเกียรติด้วย สบายใจละ ภูมิใจมากลูกพ่อ แม่จ๋าทำยังไงดี ข่าวด่วนมีคนหน้าแปลกกำลังปล้นธนาคาร เขากำลังเอาเงินไปหมดแล้ว เพื่อน เพื่อน คุมหลังให้ฉันด้วยนะ ก็ได้จะลอง เออไม่นะ ทำยังไงดีฝันร้ายชัดๆเลยอะอย่าฆ่าฉันนะคุณโจรฉันยอมแพ้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่านายมันขี้ขลาด เดี๋ยวก่อนนะ ใครกลัวจะกระจี้บ้าง หยุดนะคุณตำรวจอย่าทำผมเลย ข่าววันนี้ฮีโร่ของเราเพิ่งจับโจรปล้นธนาคารได้ ยินดีด้วยนะคะท่าน และติดตามตอนต่อไป เยี่ยมเลิกเรียนแล้ว นี่เดี๋ยวก่อนเพื่อน วันนี้เรามีปาร์ตี้กันนะเธอลืมไปแล้วเหรอ ฉันไม่ไปอะไม่ไปไม่ไม่ ปาร์ตี้กันเหรอ พวกเขาทำอะไรกันเนี่ยดูแปลกไปหมดเลย ฉันไม่เข้าใจอะ มีแต่คนแปลกๆหวัดดีนี่ให้เธอนะ อย่าเข้ามาใกล้ฉันแพ้ดอกไม้ อะไรกันเนี่ย มาเต้นด้วยกันเถอะนะ โอ้ เธอปกติดีไหมอะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ใช่แล้วมาสนุกกันเถอะเพื่อนๆ โอ้ยที่ทำงานของพ่อน่าเบื่อจังเลยอะ ชุดก็ดูเหย โอ้ ต้องจัดการตู้เสื้อผ้าให้พ่อแล้ว อืม ฉันนึกออกแล้วล่ะ มีแต่เสื้อสีขาวๆน่าเบื่อ ฉันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู แล้วก็เพิ่มความแวววาวด้วย เจ๋งตอนนี้ฉันสวยมาก อย่าขยับนะ จะไปไหนอะปิ้วปิ้ว สวัสดีค่ะพ่อ วันนี้หนูจับโจรได้ด้วยนะพ่อนึกออกไหม ลูกทำอะไรกับชุดของพ่อเนี่ย ทำไมมันเป็นสีชมพู นี่มันคืออะไรกัน โอ้แล้วอะไรอะ วันนี้ในเมืองของเรามีอุกกาบาตตก บอกหน่อยค่ะ มีผู้บาดเจ็บไหม ไม่มีความเห็น เดี๋ยวนี้คือข้อความจากมนุษย์ต่างดาวคะ ไม่มีความเห็น ไปได้แล้ว โอ้พอเข้าใจแล้วว่าทำไมเราสลับร่างกัน เราต้องรีบไปที่อุกกาบาตเพื่อให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ระวังด้วยนะลูก เยอะโอ้ยเจ็บ ใครชอบจักรจี้บ้างล่ะ เก่งมากลูกพ่อเอาไปเลย ว้าวกระบาดอยู่นั่นเย้ ดูเหมือนว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้ว โอ้ยหัวฉัน เย้พ่อกลับมาแล้ว หนูด้วยเราทำไปแล้วค่ะพ่อ หนูรักพ่อนะ รีบไปจากที่นี่กันเถอะ ห้ามเอาขนมและอาหารชุดเข้ามาในห้องเรียน นักเรียนสามารถทานอาหารได้ที่โรงอาหารเท่านั้นไม่มีใครเอาขนมผ่านครูไปได้เปลี่ยนป้ายนี้ด้วยดีกว่า เปลี่ยนเป็นคำสั่งที่ใหญ่กว่า มันต้องได้ผล และก็ต้องเปลี่ยนป้ายนี้ด้วย เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจชัดๆว่าเอาขนมเข้ามาในชั้นเรียนไม่ได้ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว เรารอนักเรียนกันอยู่ ต้องค่อยๆไปสวัสดีค่ะคุณโมนิก้าเกรซทำไมสวมถุงมือล่ะเราอยู่ในโรงเรียนนะไม่ใช่ข้างนอก เมื่ออยู่ที่ไหนเนี่ยอ่าเธอเอาขนมเข้ามาในห้องเรียนไม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ โดนจับซะแล้ว หยุดนะเธอเอาอะไรมา คืออะไรเนี่ย ลูกโลก มาดูกัน ใช่แล้วมันคือเค้ก เธอผ่านฉันไปไม่ได้หรอกห้ามเอาเค้กเข้ามานะออกไป งั้นก็มารอนักเรียนคนต่อไปกัน ฉันต้องเอาเค้กเข้าไปให้ได้ เกิดสำเร็จแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย เกรซ สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า ครูบอกว่าห้ามเอาเค้กเข้ามาออกไปเดี๋ยวนี้ เป็นวันที่ดีจริงๆอะไรนะไม่ เกินไปแล้วนะห้ามขนมชิ้นใหญ่แบบนี้ในโรงเรียน สุดท้ายฉันก็เข้ามาได้ผ่านเข้ามาได้แล้ว ในที่สุดฉันก็จับได้ เกรซเอาเค้กเข้ามาอีกแล้วครูจะไม่ให้เธอเข้าห้องเรียน เอาคืนไปสาวน้อย อ้าบ้าบ้าบ้าอย่ากลับพุ่งมาหาฉันโอ้ย ราบเป็นหน้ากองแม่นจริงๆ เกรซเท่าเค้กมาอีกครูจะโทรหาผู้ปกครองเธอแน่ขอตรวจกระเป๋าหน่อยสิ อืม ไม่มีอะไรมีแต่หนังสือเรียน เธอคงเข้าใจแล้วหลังจากผ่านไปสิบครั้งเข้าไปได้ ขอบคุณค่ะคุณโมนิก้า เยี่ยม ขู่เชื่อสนิท ฉันแอบเอาขนมเข้ามาได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ ฉันเอาขนมเข้ามาชิ้นเดียว แต่ว่ามันไม่ธรรมดาไงลิลลี่ ฉันเอาเค้กก้อนใหญ่มา มันซ่อนที่ไหนนั่นเหรอ อืม กระเป๋าเป้ของฉันคือเค้ก เดี๋ยวฉันจะหั่นให้ดู อืม ดูนี่สิ ฮะ เธอเอาเค้กเข้ามาได้จริงๆเหรอเนี่ย พระเจ้า ใช่ ถึงล้มเหลวหลายครั้ง แต่ในที่สุดฉันก็ชนะครูได้ ตอนนี้ฉันจะได้กินเค้กแล้ว น่ากิน อยากลองจังเลย ลิลลี่ แล้วเข้า อืม อร่อยจัง ดีจังเลย ให้ฉันกินด้วยนะ แน่นอนเอาไปสิ ขอบคุณ โอ้ อร่อยจังเลย เกรซนี่มันเจ๋งมาก แล้วก็อร่อยเกินบรรยาย ฉันรู้ รีบกินก่อนที่คุณโมนิก้าจะมาเห็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ทำให้การเรียนคณิตสนุกขึ้น อร่อยจัง ไปห้องเรียนกันเถอะ หยุดนะ ครูไม่อนุญาตให้เอาขนมเข้ามาในห้องเรียน ทิ้งขนมลงถังขยะเดี๋ยวนี้ ทั้งหมดเลยเหรอคะ แต่ยังมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ต้องเยอะ หนูไม่ให้ เกรซอย่าดื้อนะ เอาขนมมาให้ครู ทิ้งเดี๋ยวนี้ อ่าฮะ ฮะ ใครปิดไฟ เอา เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่เอง โอ้ไม่นะ ครูใจร้ายจังเลย เกรซ เข้าไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ในที่สุด แล้วนักเรียนอยู่ไหนกันหมดนะ โอ้ เควนตินชุดน่ารักจังเลยวันนี้หวัดดีฮะคุณโมนิก้าหวัดดีจ้าหวัดดี โอ้ ทำไมต้องใส่หมวกแบบนี้ด้วย เธอซ่อนอะไรหรือเปล่านะอ๋อจริงด้วยน้ำอัดลม แบบนี้เอาเข้ามาไม่ได้ ต้องทิ้งถังขยะ เข้าห้องเรียนไปเตรียมตัวเรียนได้ ครูจะเรียกเธอไปที่หน้ากระดานคนแรก โอ้ย สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า หยุดก่อนนะ ต้องตรวจอาหารก่อน เธอซ่อนขนมไว้ที่ไหน โชว์กระเป๋าสิ ก็ได้ค่ะดูเลย มันไม่ใช่ของหนูนะ จ้าแน่นอน เธอต้องไปเล่าที่ห้องครูใหญ่อีกครั้ง ครูจะยึดขนมทั้งหมด เทลงในถังขยะให้หมดเลย ทีนี้ก็เข้าห้องเรียนได้ ฉันติดป้ายไว้มากมายแต่พวกนี้ไม่สนใจเลย พวกเด็กนี่ มีใครมาเรียนอีกไหม ดูเหมือนไม่มีแล้ว โอ้ดีจัง ฉันจะกินขนมหวานทั้งหมดนี่ นี่เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ในนี้มีแต่ของโปรดฉันทั้งนั้น และช็อกโกแลตก็เยอะมากมาย ฉันอยากกลับบ้านเร็วๆแล้วก็ไปกินทุกอย่าง อืม คุณโมนิก้าคะโอ้เป็นโอกาสของเราแล้ว เอาขนมขึ้นมา เดี๋ยวเข้าสาวๆ เงียบๆนะเดี๋ยวครูตื่น รีบกลับเข้าห้องกันเถอะ ฉันมีหมากฝรั่งเยอะมาก อยากแบ่งให้เพื่อนกินจัง โอ้คุณโมนิก้ามาแล้ว คุณโมนิก้าฮะขอเข้าห้องเรียนได้ไหม หลังจากตรวจสอบเท่านั้นนะ เธอมีขนมก็ยอมรับมาซะ ครูรู้ว่าเธอมีช็อกโกแลตซ่อนอยู่ เอาออกมาเดี๋ยวนี้ เร็วเข้า นี่ไงออกมาแล้วเยี่ยม สุดยอด ตอนนี้เข้าห้องเรียนได้แล้ว แต่ช็อกโกแลตของผม ครูโมนิก้าต้องยึดไปหมดแน่นอน ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะใช้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าเป็นเล็บหลากสี มันดูเหมือนของจริงและคุณโมนิก้าต้องไม่สังเกตแน่ๆดูเล็บใหม่ของฉันสิหลายที่ติ หยุดก่อน ต้องตรวจขนมนะ ครูจะตรวจสอบกระเป๋าของเธอให้หมด อย่างละเอียด ไม่มีอะไร อืม ในปากหรือเปล่า ฮะ ไม่มี แล้วที่หูล่ะ ดูสะอาดหมดจด เธอสามารถไปได้ เดี๋ยวก่อนนะ เล็บเธอดูแปลกๆจังเลยลิลลี่ ไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่ทำเล็บใหม่ ว้าวเลิศมากครูก็เพิ่งมาทำเล็บมา เข้าไปได้แล้วลิลลี่ เล็บน่ารักจริงๆ ว้าว ฉันเข้ามาได้แล้ว เกรซดูเล็บของฉันสิ ว้าว ปังมาก ใช่ แต่เธอต้องอึ้ง มันคือเล็บที่กินได้ กินได้จริงๆนะ อะไรอะเป็นไปได้ยังไง ได้สิ นี่ไง มันคือเล็บที่เป็นหมากฝรั่ง และคุณโมนิก้าไม่สังเกตด้วยซ้ำ ฉันแอบเข้ามาในห้องเรียนได้อย่างสบายๆ อร่อยจัง อืม ไม่อยากจะเชื่อ ฉันรู้สึกไม่ดี เกรซเธอโอเคปะช่างเถอะกินต่อดีกว่า เป็นคลิปที่ตลกจังเลยต้องเอาไปให้เควนตินดู เขาต้องขำท้องแข็งแน่ ต้องอย่างนี้สิเจ๋ง โอ้ ดูนี่สิตลกจังฮะ สุดยอด เออ คุณโมนิก้ายังอยู่ตรงนี้ ไม่นะ แบบนี้ฉันเข้าห้องเรียนไปกับช็อกโกแลตไม่ได้แน่ๆ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เอาไอเดีย เอาช็อกโกแลตมาปลอมเป็นโทรศัพท์กัน สิ่งที่ต้องทำก็คือเป็นรูปโทรศัพท์ออกมา แล้วก็มาห่อช็อกโกแลต แบบนี้ สุดยอด ไม่มีใครเดาได้แน่ว่ามีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน ถ้าฉันไม่รู้ ฉันก็คงเดาไม่ถูก มาตรวจสอบ life hack ของฉันกันเถอะ เอาโทรศัพท์จริงไว้ตรงนี้ แล้วไปกับช็อกโกแลตกันสวัสดีฮะแม่ ทุกอย่างเรียบร้อยดี สวัสดีครับคุณโมนิก้า หยุดนะ นั่นคืออะไร ผมคุยกับแม่อยู่อ้าวจริงเหรอ งั้นก็ไปได้ เย้คุณเชื่อ เออเสียงมาจากไหนนะเจมมี่ เธอมีโทรศัพท์สองเครื่องเหรอ ดูเหมือนฉันจะถูกหลอก เจมมี่ อะไรอยู่ในกระเป๋านะครูรู้ว่ามีโทรศัพท์จริงๆอยู่ในนั้น ใช่ครับผมมีโทรศัพท์สองเครื่องและแม่ก็โทรมาทั้งสองเลย ไม่จริงครูรู้หมดแล้ว โทรศัพท์เครื่องหนึ่งกินได้แน่นอน เอามานี่สิ หน้าตาดูเหมือนกันแต่อันนี้เป็นช็อกโกแลตแน่แน่ไม่ มันไม่ใช่ โอ้ย ฟันฉัน โอเค เออไม่นะ เฮ้อฟันหัก ลาก่อนครับ เออ ขออันนี้ด้วยนะครับ โอ้ ฉันลืมกินอาหารเที่ยงไปเลย ไปกินในห้องเรียนดีกว่า เกิดอะไรขึ้นนะ คุณโมนิก้าอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย ช็อกโกแลตไม่ได้นะ เกรซ โอเคเข้ามาได้ ลิลลี่ ไม่ ป๊อปคอร์นก็ไม่ได้ ให้ตาย เควนตินเธอจะเข้าห้องเรียนหรือโรงอาหาร อืม ไปห้องเรียนไม่ได้แน่ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย ฉันนึกได้แล้วล่ะ เอาอาหารไปซ่อนในหนังสือเรียนดีกว่า ในที่สุดหนังสือเรียนคณิตก็มีประโยชน์ มื้อเที่ยงของฉันลงไปได้อย่างพอดี ครูโมนิก้าไม่สังเกตเห็นแน่นอน ไปทดสอบกัน ฉันนี่ฉลาดจริงๆ ต้องเข้าห้องเรียนได้แน่ โอ้ลิลลี่ขอยืมแว่นตา ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ใส่แว่นแล้วดูฉลาดขึ้นเยอะ ไปห้องเรียนกันเถอะ หยุดก่อน เธอเอาอะไรมาน่ะ หนังสือคณิตเหรอ มันดูแปลกๆนะ อ๋อ ใช่แล้ว เควนตินหนังสือกลับหัวน่ะ ทีนี้ก็เข้าไปห้องเรียนได้แล้ว ขอบคุณฮะคุณโมนิก้าโอ้ยนึกว่าครูจับได้แล้ว ตอนนี้ได้กินมื้อเที่ยงแสนสุข ไม่ต้องการแว่นตาอีกต่อไป ฉันหิวมาก เริ่มจากนักเก็ตกัน กลิ่นหอมสุดๆ โอ้ เควนติน เอาแมคโดนัลด์เข้ามาได้ไง ฉันก็อยากกิน อืม อร่อยจังเลย สุดยอดไปเลยเควนติน นายคือตำนาน นายทำได้ยังไงเนี่ย ได้อยู่แล้วเอาเลยกินเลยเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะได้กินด้วยกันทั้งหมด ในล็อกเกอร์ของฉันมีแฟนต้าสุดโปรดอยู่เสมอ ฉันชอบมากๆ แต่ครูไม่ยอมให้เอาเข้าไปในห้องเรียนแน่ โอ้ลิลลี่ไงจ๊ะ เธอเป็นคนที่ฉลาดมาก ครูภูมิใจในตัวเธอนะ เอาล่ะ ต้องจริงจัง อ้อเกรซไง ฉันเริ่มเรียนเคมีและฉันคลั่งไคล้มากๆ รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามาผสมกัน แต่ฉันก็ไม่รู้หรอก จะไปทดสอบที่บ้านนะ อ๋อใช่แล้ว ฉันสามารถเอาน้ำอัดลมใส่หลอดทดลองได้ เธอหัวเราะอะไรเนี่ย เอามาให้ฉันนะ ขอบคุณไปได้แล้ว โอ้ยได้ยังไงกันเนี่ยของฉันนะ สุดยอด ก่อนอื่นต้องเทสารเคมีออกให้หมด ออกให้หมดเลย เอ้ยอย่าแหยง นี่ก็เหมือนกัน หวังว่าพอลนจะไม่รู้ว่าฉันเป็นคนทำนะ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อคุณโมนิก้าต้องไม่ชอบเรื่องนี้แน่ จากนั้นก็เทน้ำหวานใส่ลงไปในหลอดทดลอง เยี่ยมมาก มีตั้งหลายรสชาติ สวยงาม โอ้ สวัสดีค่ะคุณโมนิก้า สวัสดีจ้ะเกรซเธอสนใจวิชาเคมีด้วยเหรอ น่าประทับใจ เก่งมาก ขอบคุณค่ะ ขอเข้าห้องเรียนได้ไหมคะ เดี๋ยวก่อนครูต้องเอาอะไรให้เธอดูก่อนนะ ตามครูมานั่งตรงนี้ แล้วเธอจะอึ้งเพราะครูก็ชอบวิชาเคมีเหมือนกัน ถึงแม้ครูจะเป็นครูฟิสิกส์ก็ตาม มาลองผสมสารของเรากันเถอะ ครูรู้จักการทดลองที่ปลอดภัยอยู่นะ เทลงไปแบบนี้ จากนั้นก็ใช้อีกหลอดนึง เทลงไปเลย แล้วก็อีกหลอด อืม ทำไมมันไม่ได้ผลล่ะ โอ้เกรซ ขอให้ครูหลอดหนึ่งสิจ๊ะ อ๋อ ไม่ค่ะ คุณโมนิก้าอย่านะ อย่าขี้งกสิ เทลงไปเลย และเกิดปฏิกิริยา เออ มีบางอย่างแปลกๆเออ อะไรกันเนี่ย มันไม่ควรเป็นแบบนี้สิ กินเหมือนน้ำอัดลม เธอทำมันลงไปเกรซ หนูอธิบายได้ค่ะ หนูจะดื่มให้หมดเลย เดี๋ยวจะเกิดปฏิกิริยาในตัวหนู อะไรนะ พวกเด็กแสบนี่